วิธีการถอด ล้อรถตัดหญ้านะครับ ของฮุสวาน่านะครับ อันดับแรกเลยเรา หาไม้แรงค้ำเพื่อให้ล้อลอยนะครับ ถ้าล้อลอยเราจะหมุนล้อได้ปกติ ทีนี้จุดถอด น็อตถอดกิ๊บของล้อ ให้เราถอดพลาสติกตัวเนี้ยออกมาก่อน ครับบิดแล้วออกมาเลยครับ เราจะเห็นกิ๊บครับเป็นกิ๊บทาง ถ้าเราเป็นอุปกรณ์ง่ายๆคือเราใช้เป็นไขควงแบนนะครับง้างมันออกมาเลยเราจะมีร่องอยู่ ครับง้างเรากดลงไปเลยครับ ปึ๊บก็จะออกมา เป็นกิ๊บแล้วก็จะมีแหวนรอง ครับ กิ๊บแหวนรองแล้วก็ดึงล้อออกมาได้เลย เราสามารถถอดไปปะ ตามร้านทั่วไปหรือเปลี่ยน ได้หรือไปเทียบยางก็ได้นะครับ วิธีใส่เราก็ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิม เนี่ยครับใส่เข้าไปเหมือนเดิมมันจะมีร่องลิ่มล็อกของมันอยู่จะเป็นร่องลิ่มเราจะมองเห็นร่องเลยลิ่มจะเข้าคู่แล้วจะมีลิ่มในฝังอีกตัวหนึ่ง ถ้าลิ่มไม่ตรงเราจะใส่ล้อไม่เข้านะครับ เสร็จแล้วเราก็ เอาแหวนเข้า ใส่กิ๊บทาง ลงไป เช็คล้อหมุนได้ครับ แล้วก็ใส่ตัวครอบ เสร็จ